สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็มาชมบอนสีอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ ที่บีเชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นหรือว่าอาจจะรู้จักกันแล้วเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นบอนสีแม่กลองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะ คร่าวๆของเขากันนะคะ ก็สำหรับ บอนสีแม่กลองเนี่ยนะคะทุกคนค่ะใบของเขาเนี่ยนะคะจะเป็นบอนใบไทยนะคะ จะเป็นบอนใบไทยแล้วก็ จะเห็นได้ว่าหูเนี่ยจะฉีกไม่ถึงสะดือนะคะ หว่างหูของเขาเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะห่างกันเนาะ แล้วก็ความสะโพกใบของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ ปลายใบจะมีความแหลมนิดหน่อยเนาะ พื้นใบนะคะสำหรับพื้นใบของเขาจะเป็นสีเขียวนะคะอันนี้จะเป็นใบที่กัดสีออกมาเป็นสีขาวนวลๆแบบนี้นะ กระดูกใบนะคะเส้นกระดูกใบก็จะเป็นสีขาวนะคะ ขาวสวยใสเลย แล้วก็บริเวณใบนะคะที่เราจะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าเขาเนี่ยนะคะจะมีจุดแต้มสีแดงนะคะ กระจายเป็นเม็ดใหญ่ๆแบบนี้นะคะทั่วทั้งใบเลยนะคะ ก้านใบเนี่ยทุกคนจะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าเขาจะเป็นสีเขียวเนาะ อันนี้ใบเขาจะ สั้นๆนิดนึงนะ บอนสีแม่กลองเนี่ยนะคะถ้าบางคนดูเผินๆเนี่ยอาจจะมองว่า สีไม่สวยอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าบีกลับมองว่าเขาเนี่ย เป็นบอนที่ดู เขาเรียกว่าอะไรอะทุกคนดูธรรมดาแต่ไม่ธรรมดานะคะ ก็คือเขาจะมีเอกลักษณ์ในตัวของเขานะเวลาเขากัดสีเต็มใบแล้วเนี่ย หรือว่าเขากัดสีออกมาเป็นสีขาวแล้วเนี่ยบีมองดูว่าเขามีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ สำหรับบอนสีแม่กลองเนาะ ส่วนราคานะคะ ราคาเนี่ยบีไม่ค่อยมั่นใจว่าตอนนี้ ราคาเขาจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะแต่คร่าวๆมาน่าจะประมาณหลักพันนะคะ ราคาน่าจะประมาณหลักพันเนาะ หรือใครซื้อได้ถูกกว่านี้หรือว่า มีแหล่งที่สามารถ ซื้อได้ในราคาที่ไม่แพงนะคะก็ลองนำมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะเผื่อว่าพี่ๆท่านใดนะคะยังไม่มีเนี่ย จะได้ไปหาซื้อกันมาเนาะ ก็ถือว่าแม่กลองเนี่ยเป็นบอนสีอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะที่ น่าสะสมมากๆเลยนะคะ ส่วนไซส์ที่ทุกคนเห็นอยู่อันนี้นะคะจะเป็น ไซส์ตั้งแม่แล้วนะคะ อันนี้ก็จาก สวนพี่เก่งนะคะ หรือว่าบอนสีบ้านพุ่มไม้โคราชนั่นเองนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะบีก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่รับฟังกันจนจบคลิปในวันนี้เนาะ ก็ยังไงนะคะ ฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้บีด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ